ครับวันนี้เราจะมากินขนมกันนะครับ
โอ้วันนี้เราสั่งขนมเซเว่นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันมีขนมอะไรบ้าง
นี่เครื่องสำอางแล้วก็คิทแคทแล้วก็ลูกอมครับ
เฮ้ย
แล้วก็
เลเหรอ
เลสครับแล้วก็
อ๋อไม่ใช่มันฝรั่งทอดกรอบของอะไรเนี่ย
ของลุงหนวด
อ๋อของลุงหนวด อ๋อ นาวีเรียกว่าของลุงหนวดครับ
นี่แล้วก็อันนี้ก็ขาไก่นี่ก็เครื่องสำอาง
โอ้เครื่องสำอางค์กินได้
นี่ก็ไอติมครับ
อ๋อไอติมครับ แล้วอันนี้ล่ะครับ อันนี้คืออะไรครับ
ลูกอมครับ ผมสั่งมาเป็นรสโคลาแต่ว่ามีอันนี้ รสโคลาหมดนะครับ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
โอ้อันนี้เป็นเครื่องสำอางค์กินได้ครับเพื่อน
ใช่ มันคือช็อกโกแลตนะครับ
ๆ อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย เดี๋ยวเราจะลองกินดูสิ อ่ะพี่นาวีแกะเลยครับ
เกะยังไง
เดี๋ยวนะครับ เราจะช่วยกันนะครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นาวี
อ๋อ
นี่เขาแกะจากตรงนี้ครับ อ่ะจับจับกระดาษครับ จับตรงมุมนี้ พี่นาวีจับตรงมุมนี้
เดี๋ยวจับ
อืม ดึง
โอ้
โอ้โห
โหแตก
แตกเหรอ
แตกเลย
เฮ้ยเครื่องสำอางเราแตกอ่ะ ดูดิ
เดี๋ยวเราลองชิมก่อน
อ๋อ เราลองชิมก่อน โอ้โห เครื่องสำอางค์กินได้เพื่อนๆดูดิ
อืมอร่อย
มันเป็นช็อกโกแลตนะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย palette อายแชโดว์หรือเปล่า ตัวที่กินไป เฮ้ย พี่นาวีกินอายแชโดว์ได้ยังไง เฮ้ย มาแล้ว กินอายแชโดว์ได้ไงเนี่ย โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราจะมากินที่ปัดแก้มนะครับ <laughs> ไหนนาวีจับตรงนี้ไว้ให้แม่ เนี่ย จับกระดาษตรงเนี้ย จับไว้แน่นๆ จับไว้แน่นๆนะ จับตรงนี้ไว้ นี่จับตรงนี้ไว้ด้วยนี่ อย่าจับขนมเดี๋ยวมันแตก นี่ครับ โอ้โห อันนี้คืออะไร ไหนให้ดูสิ
แป้งทาหน้า
อ๋อ แป้ง แป้งพับนะ
ดู
โอ้ ต่อไปเราจะกินแป้งพับนะครับ
อีกนานี้ก่อนนะ
นี่ครับ ไหนดูขอดูรูปแป้งพับหน่อยครับ โอ้ มัน มัน มันอยู่ยังไง อ๋อ มันต้องอยู่อย่างนี้ นี่ครับ แป้งพับ อ๋อ พี่นาวีกำลังจะกินแป้งพับแล้ว เฮ้ย กินแป้งพับได้ยังไงเนี่ย
ดูแป้งพับหาย
โอ้โห <laughs> แป้งพับหายไปแล้วนี่ครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ ที่ปัดแก้ม สีชมพู โอ้โห นาวีกินอย่างอร่อย สุดยอดมาก
หาย
โอ้โห ลิปสติกกินได้ครับ แบ่งแม่กินด้วยได้ไหมเนี่ย
มาดู
<laughs> อ๋อ ชิมลิปสติกเหรอ อ๋อ ทาก่อน โอ้ย เฮ้ย สีชมพูเลยอะ อ่ะโชว์ทางนี้สิ กินโชว์ลิปสติกสิ โอ้โห
ดูดิ แล้วก็ต้องทางนี้
อืม กินลิปสติกไปแล้ว
นี่
อ้าวลิปสติกหายไปแล้ว
ขาด ขาดเลย
โอ้ ดูดิ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอติมไปเก็บกันก่อน ต่อไปกินอะไรดี กินที่อะไรนะ นั่นมันคือ อุ้ย ขวดน้ำยาทาเล็บ
น้ำยาทาเล็บ
เฮ้ยเราจะกินน้ำยาทาเล็บกันแล้ว เฮ้ย กินไปแล้วนะครับ
ปลาหาย
โอ้โห ฝาหายไปแล้ว ขวดทาเล็บฝาหาย
เท
เฮ
เท้
ย สุดยอดมาก
ดูนี่
โอ้โห
เพื่อนดูนี่
เฮ้ย พี่นาวีกินน้ำยาทาเล็บไปแล้ว โอ้ย ถ้า <laughs> ถ้าน้องบีตื่นมาเนี่ย จะได้กินด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะสั่งมาให้น้องใหม่ โอเคไหม โอเคครับ เดี๋ยวน้อง น้องจะกล้ากินไหมอ่ะ มันเป็นรูปแบบเนี้ย นาวีก็จะพาน้องกินใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าน้องมาหนูจะกัด หนูจะกัดอย่างนี้ก่อน แล้วก็เห็น
แล้วน้องก็จะกินตามใช่ไหม โอ้โห
คิดอย่างนี้เปล่า
แป้งพับ อือหือ
ดูแป้งพับหายไปหมด
โห ดูดิ รอยนาวีกินเนี่ย
ดู
โอ้โห โอ้โห
หวานมาก
หวานมากใช่ไหม
ไม่ชอบหวานหวานเลย
ไม่ชอบหวานหวานเลยใช่ไหม แล้วแบ่งแม่กินด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่กินหมดนี่เลย
โอ้โหไม่ชอบ
หวานเกิน
นาวีไม่ชอบหวานนะครับ นาวีชอบกินเปรี้ยว
ชอบกินอันเนี้ย
ๆ อ๋อ ชอบกินอันนี้มา
เนี่ยแบบเค็มๆอ่ะ
อืม
แบบนี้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 
อืมมากินอันนี้แบบอร่อยมาก อืม
อร่อย
อืม
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะครับสวัสดีสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
มัน มัน <laughs> จะไปล้างมือแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาไอติมไปแช่แล้วนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ